นี่คือวัดศรีชุม อยู่จังหวัดสุโขทัย วัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย วัดสุโขทัยที่วัดศรีชุมนำลูกทัวร์มาเที่ยว หลวงพ่อวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์ วัดศรีชุม
58น้ำหนัก มาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
ตอนนี้ก็
57เนี่ย หมอบอกว่าให้55โอ้58แล้วนะ เราเป็นโครงใหญ่ใช่ไหม
50
จะไป50มันไม่ไหวเนี่ย55 55นะเขาว่าสวย
แค่ครึ่งชั่วโมงนี่หลับไม่เป็นไรนะฮะหลับไปชั่วโมงครึ่ง พอถึงคืนนี้รีบลงเลยเล่นเลย พอต้องช่วยแล้วค่ะ แม่แก้เป็นยาแก้หนูได้เลย ข้าวร้อนๆนะคะก็แซ่บเนื้ออร่อย ยา
นี่หนักขึ้นกี่โล นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนชั่งเมื่อไหร่50เอาช่างที่มาเอา27 มีนา ช่าง27 มีนา 60 หกเท่าไหร่นะ64
ขึ้นจากเดิม
ขึ้นจากเดิม62
โอ้2 โลเอง ยังดูเลย
เยอะเกินเหรอ
มันน่าจะขึ้นมากกว่านี้
64
น่าจะขึ้นอย่างน้อย4 กิโล
เนาะที่ดูใช่ไหม แต่ขึ้น2 โลเอง
ที่จริงมันขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่รู้4 โลแน่จากที่หนูเคยเห็นครั้งแรกที่ยังหุ่นดีๆเลย
แต่ แต่ 27นะ
คนเยอะมากไม่มีที่ยืน นับไม่ถ้วนเลย นี่อุทยานประวัติศาสตร์ วัดศรีชุม ที่จังหวัดสุโขทัย อิ่มบุญทัวร์คนเยอะจังเลย คนเยอะมากเลย คนเยอะมากมากเลย
มะม่วงสุกหล่นแล้ว ได้มาอ๋อ มะม่วงอันนี้
ห้องหลงล่อง
มะม่วงเบาไม่เหรอเนี่ย แต่เปรี้ยวของข้างใต้ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ นี่เหรอทำไมลูกมันเล็กอ่ะ เที่ยง เย็นเอาเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วพอบ่าย อะไรอะไร ต้องรับแน่ โอนกินนมอะไรกินแล้วก็ค่ำเย็นพอเย็นแล้วพอขอจะหลับแล้ว กินแก้ว แก้ว กิน5 มื้อวันนึงไม่อ้วนได้ไง